ຄອບຄົວอักคะไชสบายดีท่านผู้ชมพบพ้อกับข้าพเจ้าขมูลอักคะไชคนเก่าคนเดิม เพิ่มเติมกับสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งสวนนางมอนได้ท่านผู้ชม ว่าอาทิตย์นี้นางมอนเราลงผักอีหยังเดเนาะ ผักสีงามหรือบ่งามเนาะ อาทิตย์หนึ่งกระปงเหย้าเติบเลยนี่เนาะ เออ อันนี้ยังบ่ทันได้ใส่ติ เออ เออ
เราก็บ่ฮู้กำลังแล้วว่า
เออ นี่แต่หอดปีมันละจ่ายปีละจ่ายจ่ายเพิ่นโดยตรงเลยที่
แม่น เริ่มวันที่หนึ่งจังสิจ่ายจะเก็บกันจ่ายให้เพิ่นจังสิได้เฮ็ด
เริ่มมันเริ่มเดือนหนึ่งวันที่หนึ่งเออเฉพาะปีสองพันนั่นยี่สิบสี่ที่
แม่น แม่น
เออ
แล้วเก็บกันว่าแม่นแต่ค่อยว่าสามไร่บ่หรือสองไร่บ่หรือสี่ไร่ต่อปีบ่
เออมันต้องได้แทกแหละ
ตั้งแท้
เออแทกตัวจริงว่ามันถือเท่าใดล่ะกะ
ไผเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายไผเฮ็ดหลายก็เสียหลาย
กะแม่นเลย <laughs> ตามเนื้อที่ตัวเองหั่นแหละ
แล้วเขาบ่เอฟแล้วก็ เฮ็ดของของนี้เขา เฮ็ดของนี้ไปซื้อหั่นลงมานี่เขาไปยังเฮ็ดหมดเฮ็ดนี่ให้ไปเฮาเฮ็ดสองเบื้อง
วะ
แม่น
เออเขามอนเลยสิใหญ่ไปพุ่นดอเออถ้าเจ้าละปันกันกับพระเอกบ่
เออย้ายลงลุ่ม แม่น
พระเอกมันร่วมฮอดพุ่นพุ่นนี่มันบ่
เออเขตนี่แหละไปลงที่ของมัน
สุดพุ่นเลยมันบ่
สุดขึ้นที่นี่ฮอดหัวบัว
เออ
ลงมาอันนั้นบ้านขึ้นลงมาอันนี้
สุดหลอกเลยเนาะ
แม่นแล้วก็เขตนี่
เออ
ของนี่ซื้อหั่นขึ้นไป
ขึ้นไปเลย
ขึ้นไปเลย
เออโอ้โทบัดนี้
มันแทกกันนะ
สิเอาไว้บ่บัดนี้ลอง <laughs> แห่งกวางเนาะ
เฮ็ดเบิ่งแม่น
เออ
เฮ็ดเบิ่งว่า
สมภารยังคือเก่าแม่นบ่
คือเก่า ก็ได้แทะเบิ่งมันมีจักไร
ฮอดฮอดใส่ดินเขาเจ้านะ
เป็นเจ้าเดียวฮอดตู้สมพาน
เออ
ฮอดกลางฮอดตู้สมพานลงมาเลยเป็นเจ้า
สื่อสมภารเลยแม่นบ่
แม่น
เออเจ้าหนึ่งเลยล็อกพุ่นแม่นบ่
ดอกหนึ่งเจ้าของอายแล้วรักของบักกี้เฮ็ด
เออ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 
อันหัวของน้องสาวเราพอสิแหละ
ก็ยังไข่เนาะคือว่าสิได้หนีอ้าวพวกนี้สิหนีไปใช้เนาะบัดนี้วะ
เรื่องเราให้ต่ออีก
เออได้จูอีกก็สบายเลยเนาะ
นะ เออ
อืมนี่มองเห็ดแหละ
แม่น
บ่กังวลเลยมันบ่บัดนี้ <laughs> ตะกี้อุกใจอยู่ได้แม่นบ่ <laughs> มันบ่คืออยู่พี่เด้เนาะหันปลูกผักน่ะบ่องอื่นก็บ่คือเนาะ อยู่นี่มันสำบายเด้ นี่สวนนางมอนก็ย่างอยู่ท่านผู้ชม เบิ่งเอาแต่ว่า ผักอันนี้นี่มัดดินลงเด้ท่านผู้ชม ยังแต่ผักขม เนาะกับผักบง นี่ งามงามท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็น อาณา เบี้ย ผักกาดหน้าเบิ่งไง ตัวมัดดินกินท่านผู้ชมอืม ผักกาดซ้อมกับเบิ่งไหมจนสอยเมิด แต่ว่าผักบงมันบ่กินนี่ นี่ เนาะ อันนี้มันโซนนี่มันนะ มันตอบแสงเนี่ยท่านผู้ชมเพราะว่าตะเวน ตอบตะเวนลงแหละ อันนี้มันผักแป้นเด้อท่านผู้ชมมัน ความมันงามนะ อันนี้เป็นสำหรับสวนนี่ท่านผู้ชม และข้าพเจ้าข้าข้าพเจ้าจะ พา เอฟ ซี ไปเบิ่ง ตัวสวนใหม่ของนางมอนกำลังบุกเบิกท่านผู้ชมที่พาท่านผู้ชมไปเบิ่งว่าญี่ปุ่นก็เจ้าลงยังแหน่แล้วงามบ่หรือบ่งามเนาะ อ่าเชิญชวน เอฟ ซี ติดตามคลิปตอนต่อไปข้าพเจ้าจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งสวนนางมอนโตสวนใหม่เนาะ อ้าวส้มต่อท่านผู้ชม จะเลาะขึ้นไปพูนเทิงพูนแหละ พาท่านผู้ชมย่างเลาะขึ้นไปหาน้องไผ่ลาคอยพูนนางจันเพ่งพูน เนาะ ส้มสวนไป จะนำพาท่านผู้ชมไปเบิ่งผัก แต่ละนานแต่ละนานของนางมอนท่านผู้ชม พุ่นแหละจนหอดพุ่นแหละ เพราะว่าสวนนางมอนจะเป็นสวนยาว เนาะตอนนี้มันตกเก่าเด้อตัวใหม่ยังบ่ทันได้พาท่านผู้ชมไปเบิ่งเนาะแหละ คลิปหน้าข้าพเจ้าจะพา เอฟ ซี ไปเลาะเบิ่งสวนใหม่ อืม เราจะทิมวางทิมวางเพราะว่า ย้ายสวน แล้วซื้อดินใหม่แล้วก็ไปบุกเบิกสวนตัวใหม่ท่านผู้ชม เบิ่ง ผักบงซองนานี่ก็บ้างามๆท่านผู้ชม งามแท้งามว่า ตัวนี้แม่นผักกาดนา เรือมัดดินกิน <laughs> เบิ่งหอมปอม เออหอมปอมนี่ก็บักงามงาม งามได้งามดีหอมปอมเออเธอ เบิ่งเอาท่านผู้ชม งามแท้งามว่า หอมปอมซองนานี่ได้ท่านผู้ชม ก็สิได้หลายล้านเติบได้นี่ <coughs> นี่แม่นผักบุ้งตัวนี้แม่นเอาออกและส่วนนั้นท่านผู้ชม อ่าตัวนี้ก็ปะวาง <laughs> แต่ว่าเราไทย จอมที่ไทยนะ พูนน้องไผ่คอยอยู่พุ่นท่านผู้ชม ไทยตากแดดไว้ ให้หญ้าตายอันนี้คือวิธีฆ่าหญ้า เฮ้ยบ่นานพักก็เจ้าจึงบ่มีหญ้าย้อนว่าก็เจ้าตากโจนหญ้าตายท่านผู้ชมแล้วจังคอยลง แล้วก็เลยหญ้าบ่ค่อยข้างมีเนาะ ตอนนี้กำลัง ลงใหม่ๆ เนาะยังบ่ทันได้เห็น ยังบ่แตกท่านผู้ชมยังบ่ฮู้ว่าเป็นผักหยัง อืมโซนนี้ นี่กำลังหดอยู่ นี่ จากเป็นเพลงเงียงเพิ่นเด้อท่านผู้ชม เพลงผู้น้อย <laughs> เออ งามงามท่านผู้ชมเบิ่ง ว่ามันงาม ไปบ่ได้บาดนี้นา กำลังหดอยู่ ผักกาดหน้าเนาะท่านผู้ชมกับสลัดปู้สลัดนี่งามแท้งามบาตัวนี้ สลัดตัวนี้ของ เขาบอกแป้งวะ ของโตวะโอ้เท่างามสลัดใบเนาะ งามขนาดเด้อ ของเต้นี่มันก็สีเรืออยู่บ่เพ่งเอ้ย มันคือว่ากินพิลึกพิล่ำแท้ โพดโพอันมัดดินนี่ก็ดีเนาะ ลงเอากระดอกกระเดีย ลงลายลงโพดลงโพ ไปปลูกแล้ววะทางนั้นนะ ย่างวะยังบ่ทันย้าย เอาพักอันนี้ตัวลกมาเห็นยัง คือบ่จงไว้เห็นแนว มันออกหมากเลยลกมัน
ก็บ่ทันแล้ว ล้นเลยสิไปละ
<laughs> ตัดให้ไผ ตัดดอกมันทีมเออมันออกดอก
เก้น่ะมีโลกมันละเก้
เออ มันแตกใหม่ บัดไปก็ง่ายแบบนี้ไปเลยนี่เนาะ ตัดตัดไปบงเลยเป็นบ่
ป้านี่แล้วก็
<laughs> ป้านี่ปลูกใหม่
เอาออกไปก็บ่พอเท่าไหร่หรอก
วะ เออ ที่พุ่นมันมันแบ่งให้จักนาน ซ้ำเก่าบ่ สิบห้านาน โอ้ยังที่ร้ายขึ้นได้บัดนี้ เอาเบิ้งสิไว้บอผู้เดียวนะ <laughs> เออ พักกัน หอมเปนี่ก็สิได้ย้ายอีกเนาะโอ้ ลงใหม่ แตกดอกเมิดพักกันพูลผ้านี่ แตกแท้แตกว่า อืม
ม้อนบาดจงไว้พัวเพิ่นขายปีใหม่บาด มันเลยออกเหรอ
เออ <laughs> บ่
ปล่อยแล่ตัด ไป ให้มันไหลสามหมื่นเลยอ่ะ
เออ เอาฝุ่นมาใส่บัดนี้ตัดเนี่ยนั่นเลย
เอาปุ๋ย เอาปุ๋ยใส่แล้วมันก็ขึ้นยอดไหม
เออ ปุ๋ยแล้วก็แตกพึกเลยแหละเนาะ ปุ๋ยเล่งไง
มือมันก็ เขียวปึ๊บ
เออไก่สิฮอดเลยได้ปีใหม่ก็ดี ปีใหม่สากลนี่ตัว เออ แต่ว่าเพื่อสิแล้วเนาะโอ้ยผู้เดียวงอมๆ ท่านผู้ชม ออกเทออกว่าพักอันนี้นะ ยังว่าลายก็ดอกกระเดีย <laughs> จนกำทีบเลย <laughs> มื้อนี้บ่ได้เอาพักหยังออกวะ เออ มื้อนี้บ่มีพักออกท่านผู้ชม นางจันเพ่งคอย มาติดตามสวน นางมอนและก็นางเพ่งให้ท่านผู้ชมเบิ่งท่านผู้ชม เออแต่ว่าช่วงนี้บ่มี พักออกสำหรับน้องไผ่หลาคอย ตัดกำลังตัดอัน ดอก ผักบัวละพาอยู่ท่านผู้ชม หมดแสงแล้วเบิ่ง จนขาวจูนพูนเลยท่านผู้ชม แสงหมดละ สำหรับอาทิตย์นี้เนาะท่านผู้ชม อ่าสำหรับเอาคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบสวยเป็นกำลังใจแก่ครอบครัว นางมอนและก็นางจันเพ่งในการเหตุการณ์เกษตรและก็เป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเหตุคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าไปในตัวเออสำหรับภายในอาทิตย์นี้แต่บ่ฮู้ว่าอาทิตย์หน้ายังคือยังบ่ทันได้ย้ายดอกเนาะเพ่ง เออ อาทิตย์หน้าคือสิยังอยู่ท่านผู้ชม ทิศคลิปคลิปตอนต่อไปพู้นแหละจังสิได้ไปรีวิวสวนใหม่ให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เออ เออเพราะว่าให้ก่ออ่างทั้งพูนยังบ่ทันได้แล้วเถื่ออ่ะ ก็สิขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย